พวกบังไขควงขัน
ครับ
ปากกล่อง
ขออนุญาตนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะวันนี้แอดมินมีภารกิจเฉพาะกิจนะฮะที่ ได้รับการ ประสานงานนะครับจากทางหมวด ทางหลวง ท่าอุเทนนะครับนะวันนี้แอดมินมายืนอยู่ที่บริเวณสะพานกลับรถ บ้านนาเพียงนะครับนะฝั่งขาออกนะครับนะเพราะว่าสะพานแห่งนี้นะครับก็จะเป็นถนนสี่เลนนะครับมีสะพาน นะครับนะทั้งขาเข้าและขาออกนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับมีสิ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือเกิดการโจรกรรมนะครับ ในส่วนของทรัพย์สินของทางราชการนะครับ โดยเฉพาะ ระบบไฟฟ้าส่องสว่างนะครับนะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับนะเกิดการโจรกรรมนะครับวันนี้ทางแอดมินก็เลยเข้ามาประสานงานนะครับ เพื่อที่จะ ได้บอกให้พี่น้องนะครับนะที่ได้เข้ามาชมรับทราบนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับนะความคืบหน้าแล้วก็รายละเอียดไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีท่านนายกมาริสาดงส่งนะครับนะครับดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านหัวหน้านะครับชาติกล้านะครับ สวัสดีครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวยังไงขอเรียนเชิญนะครับ ทั้งสองท่านเลยวันนี้เอ๊ะทำไมเราถึงมา อยู่ที่เชิงสะพานแห่งนี้ครับผม
ค่ะตามที่จริงแล้วนะคะวันนี้นะคะตัวดิฉันเองนะคะได้นัดหมายกับทางหัวหน้าชาติกล้านะคะว่าให้ออกมาดูที่เปิด แผงกั้นนะคะเปิดทางเพื่อที่เราจะทำทางสาธารณะนะคะอยู่ที่บ้านตาลปากน้ำหมู่ที่2ค่ะนะคะแล้วทีนี้เราไปดูตรงนั้นเสร็จนะคะท่านหัวหน้าก็เลยบอกว่าพอดีนายกผมก็อยู่พื้นที่นี้พอดีเลยนะคะ
ครับ
เราก็เลยบอกว่าหัวหน้ามาดูอะไรคะผมมาดูเขาโจรกรรมสายไฟนะคะค่ะขโมยสายไฟนะคะแล้วก็น่าจะเป็นคนในพื้นที่ของเรานะคะท่านหัวหน้าบอกว่าเพราะว่าอุปกรณ์นะคะที่การมาใช้ในการโจรกรรมครั้งนี้นะคะมีแม้กระทั่งบันไดนะคะ
โอ้
บันไดที่ทิ้งไว้ให้นะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวดิฉันเองก็เลยว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดขึ้นอยู่ในพื้นที่ของตำบลเราตั้ง3จุดนะคะวันนี้เลยก็เลยได้ให้พาหัวหน้านะคะพามาดูนะคะ
มาตรวจสอบร่วมกันนะครับ
ค่ะมาตรวจสอบด้วยกันค่ะ
ครับโอเคครับในส่วนของ
ส่วนรายละเอียดให้หัวหน้าชี้แจงนะคะ
ครับในส่วนของทางท้องถิ่นเนาะเราเองก็ได้รับทราบในส่วนตรงนี้แล้วอ่ะครับทีนี้ในส่วนของทางผู้เสียหายแล้วครับท่าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในทางของแขวงทางหลวงนครพนมครับ คือ ที่เสียหายมีสายไฟที่โจรกรรมเนี่ยประมาณ สะพานมี3ตัวก็ประมาณเกือบ 1,000 เมตร
โอ้โห1,000 เมตร
ครับ
ครับ
เพราะ ผมดูจากพื้นที่น่าจะเป็นคนในพื้นที่ เพราะมีบันได ที่ทิ้งไว้
มีบันไดด้วย
ครับที่เกิด
บันได
แสดงว่าทิ้งหลักฐานเรียบร้อยแล้วโอ้โหนะเอาทางนั้นก็สานต่อไม่ยากแล้วทีนี้นะครับ
เหตุ ครับ เพราะ ครับ แต่ขอฝากให้คือชาวบ้านช่วยฝากกันดูแลครับ ครับ
อืมครับครับ
เพราะทางผมมาก็อาทิตย์ละครั้งครับ ออกหน้าดูแต่งานตอนคืนไฟดับครับ
อ๋อ ครับคืออยากจะให้เราช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็ดูแลสอดส่องร่วมกัน
ครับ ครับใช่ครับ
นะครับในส่วนของการโจรกรรมอะไรต่างๆนี่ก็คงจะต้องได้อาศัยสื่อในการดูแลร่วมกันด้วยเนาะ
ถ้าเกิดเห็นไฟดับเลยให้แจ้งนะครับผมเอาดูก่อน
อ๋อถ้าไฟดับถ้าเกิดว่าไฟดับเนี่ยมันอาจจะมีเหตุใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ให้เราเร่งประสานการแจ้งเนาะนะจะได้ออกมาตรวจสอบได้ทันเนาะ
ครับ ครับผมครับ
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหลักฐานกันดีกว่าเนาะพอดีหัวหน้า
ค่ะ เนี่ยนะคะ
มีสายเข้ามานะครับเอ้าเดี๋ยวตามมาดูเลยนะครับนี่นะฮะนี่ก็คือหลักฐานร่องรอย นะครับนะเพราะว่า
เป็นบันไดลิง
สะพานแห่งนี้นะครับสูงคิดว่าคนร้ายน่าจะมาซ่องสุมณบริเวณนี้แล้วก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ปีนขึ้นไปนะครับ
เนี่ย ใช้ไม้ยูคา ใช้ไม้ยูคานะคะทำเป็นบันได
อ๋อ
นี่ค่ะ
ท่านนายกอย่าเพิ่งจับท่านเดี๋ยวจะมีลายมือนะ <laughs> นะครับนี่ก็คือในส่วนของไม้ยูคาคิดว่าน่าจะเอาไปพาดขึ้นเนาะ
ครับ
นะ บริเวณแห่งนี้นะครับเป็นสะพานจุดกลับรถแล้วก็มันจะมีความสูงนะครับเดี๋ยวเรา FC ดูนะครับนี่ความสูงนะเทียบกับหัวหน้าชาติกล้านะครับกับ
ประมาณ 5 เมตรครับสูงครับ
ท่านนายกนะครับนี่ประมาณ5
5 เมตร
เมตรนะครับฉะนั้นแล้วหลักฐานที่ทิ้งอยู่ตรงนี้นะครับคือไม้ยูคานะคิดว่าน่าจะยามวิกาลแล้วค่อยปีนขึ้นทางตรงนี้ขึ้นไป คิดว่านะฮะ นะถ้าไปทำการโจรกรรมอยู่ข้างบนแน่นอนมันจะมีคนเห็น
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้คือแน่ชัดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่ นะครับ นะก็เลยต้องฝากในส่วนของ การช่วย
ค่ะ
การสอดส่องนะครับ
เป็นหูเป็นตาช่วยกันนะคะ
โดยเฉพาะในส่วนของจุดใดที่
ค่ะ ไม่มีไฟส่องสว่างที่ไม่ออกนะคะ
ครับที่ปกติเคยมีแต่ว่ามันไม่มี
ท่านอย่าใช่ค่ะ ที่ว่ามันเคยสว่างอยู่แล้วนะคะถ้าท่านได้ขับรถผ่านไปผ่านมาเห็นมันมืดนะคะ
ครับ ครับ
ก็อยากจะให้ท่านแจ้งเราเลยนะคะอย่าคิดว่าทางหลวงชนบทไอทางหลวงของเราไม่ดูแลนะคะ
ครับ
นี่แหละนะคะคือปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะถ้าเราไม่ลงมาดูถึงข้างล่างเราก็จะไม่รู้นะคะว่าเกิดการโจรกรรมเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่เห็นไฟส่องสว่างบนทางหลวงที่มันไม่ออกนะคะแจ้งได้เลยนะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ
ครับ ครับ ช่องทางในการแจ้งนะครับผม
เบอร์ผม 095974
อ๋อ ครับ
ครับ
แล้วก็ Facebook ของท่านหัวหน้าชาติกล้าด้วยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวยังไงก็อีกช่องทางหนึ่งก็แจ้งผ่านทาง Facebook อบต.
ครับก็แจ้งทาง ท้องถิ่นได้ครับ
ได้
ชัยบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นทางMessenger นะครับ
ขอทวนเบอร์หัวหน้าอีกรอบหนึ่งทวนเบอร์หัวหน้าอีกรอบหนึ่ง
ครับ
เนี่ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแอดมินจะเอาไปแปะเอาไว้ในโพสต์กันนะครับแล้วก็รบกวนท่านแชร์นะครับนะออกไปทางกลุ่มฝ่ายปกครองอะไรร่วมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของท่านนายกเนาะก็
ค่ะ
คงจะได้รับทราบแล้วก็จะได้ประสานงานนะครับนะแล้วก็จะได้บอกพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ใช่นะคะ เราก็จะต้องได้บอกค่ะในพื้นที่นะคะแล้วก็
นะครับเพื่อให้สอดส่องร่วมกันเนาะ
ค่ะผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะคะช่วยเป็นหูเป็นตา
ครับ
นะคะดูแลร่วมกันนะคะเพราะว่าปัญหาตรงนี้นะคะถ้าเราไม่ลงมาดูจริงๆเราก็จะไม่รู้นะคะว่าเกิดการโจรกรรมเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเราก็ไม่คิดนะคะก็คิดว่าแต่ไฟดับ
อืม
ธรรมดาเกิดจาก
ครับ
พายุอะไรประมาณนี้นะคะแต่ที่ไหนได้นะคะเป็นการโจรกรรมสายไฟประมาณ1,000
ครับ
เมตรได้นะคะในเขตตำบลชัยบุรีของเรา3จุดนะคะ
ครับ สำหรับความเสียหายในครั้งนี้นะครับนะฮะในส่วนของท่าน
ประมาณราคาได้ไหมคะ
คิดว่าน่าจะประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ300,000 กว่าบาท
โอ้โหนะแสดงว่าประมาณเกือบ300,000เลย นะครับเป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจด้วยเนาะเป็นความเสียหายของทางราชการด้วยแล้วก็ในส่วนของทางคดีเนาะก็คงจะต้องว่ากันไปตามหลักฐานนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะก็คิดว่า โจรนะครับนะก็คงจะมีโซเชียลอยู่หรอกนะครับนะฉะนั้นแล้วเขาอาจจะเข้ามาดูนะครับแล้วก็เห็นว่าตอนนี้นะเราเองได้รับเรื่องแล้วก็อยากจะให้ทางพี่น้องชาวโซเชียลนะครับนะได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับนะเพื่อที่จะดูแลทรัพย์สินของทางราชการนะครับโดยเฉพาะในส่วนของกรมทางหลวงนะครับที่อำนวยความสะดวกยามค่ำคืนนะครับถ้าเกิดว่ามีการพบเจอในเรื่องของไฟดับนะก็ให้สันนิษฐานว่าอาจจะโดนแล้วใช่ไหมครับนะให้แจ้งได้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะปัก
ใช่
เขาเรียกว่าช่องทางการแจ้งเอาไว้ที่โพสต์นะครับ สำหรับในส่วนของท้ายนี้แหละครับทางหัวหน้าชาติกล้านะครับนะในส่วนของ อุปสรรคปัญหานะที่อยากจะฝากกับพี่น้องประชาชนนะครับในฐานะท่านรับผิดชอบในส่วนของ แขวงทางหลวงหรือว่าหมวดทางหลวงในส่วนตรงนี้ครับมีอะไรบ้างครับเชิญครับผม
หลักๆตัวนี้ชนชัยบุรีนี้ปัญหาคือ จะเป็นพวกสะพาน
สะพาน
ซึ่งเป็นจุดขับรถใต้สะพาน จะมีกลุ่มเยาวชนพากันมั่วสุมข้างล่าง
อืมครับ
ก็ขอฝากทางท้องถิ่น สอดส่องดูแลด้วยนะครับประมาณนี้ครับ
ครับ ก็อาจจะต้องได้ ลาดตระเวนช่วยกันบ้างเนาะในส่วนของ
ครับ ครับ
ใช่
ยามวิกาล
ใช่ใช่
ครับ
เนาะเดี๋ยวส่วนนี้ท่านยกอาจจะรับทราบเอาไว้เนาะ
ค่ะ นะคะ เพราะว่าเจอนะคะตัวนายกเองเนี่ยเคยขับรถแล้วก็ยูเทิร์นนะคะเคยเจอหลายครั้งแล้วนะคะก็
ครับ
ครับผมครับพี่ครับ
จะเป็น แหล่งมั่วสุมอย่างที่ว่านะคะก็บางจุดนะคะ
โอเคเดี๋ยวยังไงเราอาจจะได้กำชับอป
พี่เอาผม
ใช่
พล
กำลังไป
ใช่ค่ะ
ได้ออกมา
หาที่ไว้เบิ่งที่
ค่ะ
สักหน่อย
เพจอยู่
ค่ะ
เนาะรอบหนึ่งสองรอบ
หน้าอบต ก็
ใช่
นะเพื่อที่จะให้เห็นว่าเรามีการตรวจตราในส่วนตรงนี้เนาะ
ค่ะ เพราะว่าใต้ถุนสะพานนะคะมันเป็นแหล่งมั่วสุมแบบสุดยอดเลยนะคะกลางคืนมัน
ที่ผมไปไซบุรีเลย
อืม
ไม่มีใครกล้าจะลงมานะคะรถนะคะ
เบิ่งงานไซบุรีไปอยู่
ครับ
บางครั้งแม้แต่ตัวดิฉันเองเนี่ยก็ยังไม่กล้าลงนะคะถ้า
พบอะไรอยู่
ครับ
เกิน2 ทุ่มขึ้นไปเนี่ยจะไม่ยูเทิร์นใต้สะพานแล้วนะคะ
อีกประมาณสัก
ค่ะ
9 นาทีถึงพี่
อันตรายเนาะ
แต่ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะของชาวตำบลชัยบุรีของเรานะคะหรือบ้านหมู่บ้านใกล้เคียงนะคะที่ได้มาใช้พื้นที่นะคะกับรถอะไรใต้ถุนสะพานนะคะถ้าเห็นอะไรที่ผิดปกตินะคะก็แจ้งเราได้นะคะ
น่าจะพอพี่ หลายงานแต่ผมมีมัน ครับผมครับพี่ครับ
ได้
ที่ผ่านที่ Facebook อบต.ชัยบุรีได้นะคะค่ะ
เอาละครับนะเพื่อให้การแจ้งเตือนด้วยคลิปนี้นะครับได้ออกไปสู่พี่น้องสาธารณชนนะครับก็ต้องขอบคุณท่านนายกบริษัทดวงสงฆ์นะครับขอบคุณท่านหัวหน้า
ครับ
นะครับชาติกล้ามากมายเลยทีเดียวนะครับนะก็ขออนุญาตนำเอาคลิปนี้นะครับนะออกเพื่อเป็นสื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบแล้วก็ดูแลผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ดูแลทรัพย์สินของราชการด้วยกันนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับลาทุกท่านครับผมสวัสดีครับผม